ด้วยความเข้าใจด้วยความสงบด้วยความเย็นใจมนุษย์นนเราท่านสอนให้มีทั้งหลักใจหลักกายคือชีต ทั้งทางร่างกายและจิตใจสตัตว์มีมีเฉพาะร่างกายเป็นายอยายจริทงทำงมทำแรงดีส่วนจิตใจไม่มีอะไรเป็นอารมณ์เครื่องดุจมนุษย์ท่านีสอนศาสนาคือสอนเรื่องใจมีใ,นใ,นใจให้มีใจให้มีทำเป็นเครื่องดุจ ม,มีอารมณ์มัม like ีที่พ,พึ่งมันสอนที่จิตทั้งหลายว่ามีก่อนที่ถิดทั้งหลายเธอจงอยู่อย่างมีที่พึ่งอย่าอยู่ด้วยความไม่มีที่พึ่งคนที่อยู่ด้วยความมีที่พึ่งนั้นมีความเป็นสิทไม่ว่าเลยไม่วุ่นวายคนทั่มีที่คนอยู่ไม่มีที่พึ่งมีความวุ่นวายเป็นประจำนะร สอนพุทธสุดท่านสอนว่าอย่างนี้มีหมายถึงให้มีสติใหามีธรรมเป็นเครื่องทำกับใจเสมอทุกเอือบทท่านเรียกว่าอยู่มีที่ิพิถนถ้าอยู่อย่างธรรมดามีสติเลื่อนลอยไม่คำนึงถึงหน้าที่การงานของตนเฉพาะอย่างอยู่คือเรื่องจิตตภาวนาการใก่ส่วน เรียกว่าไม่มีที่พจน์ในทางสารพิสูจน์พิสูจท่านก็ไปจากคนจากคนเป็นบทเป็นพระเมื่อบวชแล้วเนี่ยเป็นเรียกว่าพิสูจนแต่ว่าผู้หญิงไทยแต่ยังไงท่านก็ออกไปจากคนไปเป็นพระนี่เราก็คนคนหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าสอ,สอนพทธิสุซึ่งเป็นคนเช่นเดียวกับเราและเป็นผู้มุ่งมั่นต่อความผิดความตโนหรือความ้นทุกข์เช่นเดียวกันแล้วท่านสอนพทธิสุก็ก่าควกระเทือนถึงพวกเราผู้มีความมุ่งมั่นหรือมีเจตนาอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นธรรมะจึงไม่ขัดกับทั้งคารวะและนักบวชในด้านธรรมสอนอย่างเดียวกันใง มในนั้นเป็นอีกแงน่เราอยู่อย่างไรเรียกว่ามีที่พึ่งอยู่อย่างไรเรียกว่ามีที่พึ่งงั้นเราอยู่มาเป็นประจำตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงวันนี้เราอยู่ด้วยวิธีใดเราอยู่ด้วยวิธีมีที่พึ่งหรือไม่มีมีเป็นเวลาที่เวลาที่เราจะค่อยได้ค่อยส่วนทดกอบบวกลบตัวเราเองให้ เห็นชัดลงไปตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้เพื่อความเห็นชัดในความจริงที่ปรากฏอยู่กับตัวของเราคือความไม่มีที่พึ่งความมีที่พึ่งทั้งสองนี้ก็มีอยู่กับเราความอยู่อย่างลื่นรอยไม่มีเหตุมีผลไม่มีความรับถิดชอบตนเองไม่มีหลักมีเตน เรียกว่าความ,ม anything, อยู่นั้นมีที่พึ่งกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็นิ่งนะนอนแล้วนิ่งคือกินแล้วนอนนั่นเองทําการทํางานอะไรก็คิดไปเรื่อยจนกันด้านวัตถุอยากมั่งอยากมีอยากนั่งอยากรวยอยากเป็นเศรษฐีกุลปีอยากมีชื่อมีเสียงอยากมีอำนาจวาสนาอ้าวโอ้ยโอ้ยมาชั้นเลยโอ้ย เป็นที่พึ่งจะมีที่พึ่งดังความมุ่งหมายใจวาดภาพมันเลยกลายเป็นตรงมันห้ามเกิดค,ความทุกข์ความลำบากน่ามากายก็อเพราะความไม่พอดีเราถ้าหากว่าคิดทั้งที่พึ่งภายนอกที่พึ่งภายในเรื่องความคิดที่พึ่งภายในนี้ยังจะเป็นประโยชน์แต่ที่พึ่งภายนอกอ,อกีกให้ควาอมผมดีหนา น no ายซนเฟเหมือนตัวหนึ่งเนื้อนด่งตัวที่เสียงนี่นสมัมปชัมจะเอามาอะไรมีแต่ลมแต่แ้งชื่อนั้นคือนี่พ่อแม่ก่ตั้งใช่ไหมออยังไม่พอใจอยากมีหน้ามีตาหน้าก็มีแล้วตาก็มีแล้สวสมปชัญใครได้หน้าได้ตาใหม่มา,ท,าทั้งๆที่อยากมีหน้ามีตาอลอกันอยู่นี่ จะไม่ร้อนถ้าได้แยกออกมาทั้งที่พื้นภายนอกที่พื้นภายในแล้วการคิดในแง่ที่พื้นภายในนี้ยังจะกลับเป็นประโยชน์กแก่ที่พื้นภายนอกให้พอเหมาะสมอยู่นะที่พื้นภายในคือจิตใจแรงอาชาธรรมทำใจให้มีความร่มเย็นเป็นสิตให้มีหลักยึดใจก็มีความร่มเย็นสมาย เมื่อใจสบายแล้วมันก็มีทางคิดอ่านแต่จองถึงมเรื่องความผิดสิขดีทั่วต่างๆความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะไรมันก็รู้ไปเองโลกมันก็เย็นถ้าเกี่ยวกับส่วนรวมมันก็มันก็เย็นแต่พาะเรานั้นเรียกว่าเย็นนองพยายามสอบเสญหาที่พึ้นทั้งภายนอกภายในซึ่งเป็นความจําเป็นต้องมีกันริที่พื้นภายนอกก็ ได้แจะอาหารการกินทรัพย์สมบัติคุณนทองต่างๆที่มีความสเป็ญกับส่วนร่างกายคือพึ่งมายก็ได้แจกสีนธรรมคุณงามความดีอันคุณที่ยึดเหนี่ยวเป็นหลักของใจให้มีที่ที่ยึดที่เหนี่ยอใจก็มีความสงบเยือกเย็นได้ผสมกับเจตนาที่เรามุ่งกับความสุขความเจริญ มีก็มีที่พึ่งภายนอกก็มีพอเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างภายในก็มีพอให้สงบเย็นใจได้อา้าวเยิ่งเสียชารามาเท่าไหร่วัยผ่านไปเท่าไหร่การตอบเสียหาที่ยิ่งภายในนี่ยิ่งเป็นของสําคัญมากขึ้นโดยลำดับพราเราได้ผ่านโลกมารนานพอจะทดส,สอบตอบี่บวกลบได้ว่าเป็นผลมามมกเพราะเป็นไหน ทำให้การสอบเสืองหาที่พึ่งภายในหนักขึ้นเรือที่พึ่งภายในรวมเราก็เรียกว่าคุณงามความดีาย้อนเข้ามาก็คือความสงบเย็นใจความสงบเย็นใจเมื่อปรากฏขึ้นในเวลาในพอทำให้เราได้ความอิมเอิร งั้นแม้เรื่องนี้จะผ่านไปแล้วก็ทําทให้เราถึงอยู่เสมอไม่ลืมไม่ง่ายใจเย็นจึงไม่ไม่มีอะไรเสมอใจเป็นสุขจึงไม่มีความสุขใดเสมอให้ใจเป็นสุขโดยลําพังตนเองซึ่งในความเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นอารมณ์ให้ใจไดยัะความสุขนอกจากทําเป็นอารมณ์เท่านั้น พระพุทธเจ้าสอนที่ศิษ์ทั้งหลายท่านท่านสอนอย่างนั้นมีในสถานที่ใดก็ตามเธอทั้งหลายอย่างดีด้วยความปราศจากทิ่ถึงถ้ามีหลักยึดยู่โดยม่ำเสมอจิตใจเมื่อรับการอบรมและบำยุงอยู่เสมอแล้วจะกล้าขึ้นสู่ความละเอียดถ้าเกุดขึ้นขึ้นเป็นกำหนับ คู้จะถึงความพ้นทุกข์ไปได้ก็เพราะการบำรุงส่งเสริมตนเองสนุกความก็คือหลักอย่างการสั่งสมที่พึ้นที่มีความแน่นหนามันคงขึ้นผ่าในในใจิตใจพระว่าคทรสอนของพระพุทธเจ้าจึงกลางวานเหมือนอย่างท่านสอนอยู่ทุกๆุกขณะทุกยี่ล่ามเวละ,ละโดยที่ท่านไม่ประเล้ผ่านไปเลย เพราะเท้าวาดเหล่านี้เป็นของจริงเท่านั้นของจริงจริงว่าขึ้นอยู่กับกลางกับสมองจริงเจยสมองเสอเม,มือเราได้ยินได้ฟังด้วยความจิดต่อด้วยความมุ่งมั่นต่อธรรมที่ท่าน,นสอนและต่อความจริงอยู่แล้วจะเป็นกําลังใจให้เราได้รับและมีความขยันมั่นเพียรขึ้นไดยแน่นน คนขั้งพุทธกาลพระขั้งพุทธกาลู้เลกอาสวะในขั้งพุทธกาลกับสมัยปัจจุบันนี้อย่าพึงเข้าใจว่ามีจิตแต่แต่ต่างกันไปเหมือนเหมือนกันนี่แหละพระอาาโอวาที่สอนไว้ตั้งแต่ขั้งพุทธกาลกับปัจจุบันนี้คือเป็นเหมือนกับสอนอยู่เป็นปัจจุบันคือข้ากับหลักเพื่อมัตสิมาธรรมข้ามกลางทั้งการในเร่เวลาสถานที่และบุคคลท,ท,ท,ทั่วไป เป็นธรรมที่เหมาะสมที่ส ống, ุดก็ได้แก่มัตติมาทมเราจะทําตัวของเราให้เหมาะสมก็ต้อง,อา,งาอาศัยหลักมัตติมานาปรพฤตฏิติใจของเราก็จะอย่างเข้าสู่ความสงบอันเป็นศูนย์กลางของความยุทงทั้งหลายมารวมตัวความสงบจะเป็นสงบด,ด้วยอาการใดก็ตามกับการบํเราเพ็ญของเราถ้าเราถือว่าเป็นความถูกต้องการไปดีที่ใส่ของสด ฝั่งจะเอาเรื่องของคื่มาเทียบมาเทียนแล้วคิดอยากให้เป็นอย่างคนนั้นคนนี้เึิ่งขัดก่อนิสัยเป็นไปไม่ได้แล้วจะก่อความวุ่นวายขึ้นมาแต่คไม่เกิดประโยชน์นอกจากเป็นโทษอีกวยซ้ำเพราะความสงบอาการแห่งความสงบที่แสดงตัวขึ้นมานั้นจะไม่ข่อเหนีกันละ,ละความสงบเข้ามาอย่าง,งช้าๆเข้ามาเข้ามาเข้ามาก็มีบางทีปุ๊บปั๊บเลย,ยนั้นคมี แต่ผลก็คือสมรวมตัวของความรู้ของกระแสของจังอันนี้สงบยินลงสู่สมาธิคือความตั้งมั่นคำสงบสงบกันหลายๆลาย้งหนหลายหลายหนนั้นก็เป็นสมาธิคือความตั้งมั่นอันเป็นฐานที่ติดขึ้นได้โดยไม่ต้องสงสัยจยูที่มีวความสงบและมี ฐานในความสงบเป็นที่ิตเหนี่ยวเป็นที่อาศัยย่อมไม่แสดงความหิหวโหยจนเกินเหตุเกินผลเรียกว่ามีอาหารเป็นเรื่องเวยถ้าจะใช้ทีนิพพานทางร้าสัญญาก็เป็นไปได้โดย,ะะย,ค,าายความหิหวโหยนั้นไม่มาผิดลากไปกเสียเช่นกลายจะเป็นสัญญา เพราะฉะนั้นสมาธิที่านสอนว่าสมาธิอบรมปัญญานั้นเึงถูกต้องเหมาะสมที่สุดในบุคคลทั่วไปยนในบุคคลจำนวนมากความสงบนี้เมื่อเป็นสมบัติของผู้ใดผู้นั้นย่อมภูมิใจ เนี่ยสังหอัดมันเป็นที่พึมใจอย่างแท้จริงนั้นมีความสงบจัดที่ได้มาจากกลาง้นฝายเช่นเดียวกับเรา้นฝอยสิบแผ่นนอกหรือฝนฝอยและความภาคเสียนนั่นเองอใจสงบแล้วมันวันเวลาจะล่วงไปมากน้อยสั่ไรมันไม่ถ้าคำหนึ่งคือมันเย็นอยู่ที่ใจไม่ป,ป็นพะกโนกับเวล่ง,งเวลาเดือนปีนาตีโมงอะไร ซึง้งความกังวลแต,ต่ตนหรือเปล่าทางตนถ้ามันมีความสงบไม่ต้องวุ่นวายก็สิ่นั้นซึ่งเป็นเรื่องก่อเกี่มมีความสงบได้ด้วยความเปลี่ยนของเรานั้นเป็นที่เหมาะสมอยู่ในฐานที่ใดก็เหมาะสมในเรื่องการสถานที่มีเรื่องสมาธิสมบัติปัญญาสมบัติก็พิจารณา ใครส่วนเดินไปไหนมีสิ่งสัมผัสอยู่ทุกแห่งทุกผลตาวนหมู่บ้านทำจะมีอยู่ทั่วทั่วไปถ้ามีสติปัญญาที่วิจาณิจิทธนาจะถือมาเป็นประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นไปที่ไหนก็ได้พบได้ึหธรรมที่มาสัมผัสสัมพัมมนธ์ระหว่างรูปเสียงยกลิก่นรสเครื่องสัมผัสก,กตาห็จมูกล้นกายใจของเราอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่ควรจะกดเครื่องหรือสิ่งที่ควรจะได้เป็นสติเราวข้าราชการเรื่อย พิจารณาอะไรก็เป็นหนักเป็นธรรมไปเมื่อใจมุ่งต่ออัตต่อทมคือความจริงอยู่แล้วโลกอันนี้จังันก็ประกาศทีกครั้งกลางวันกลางคืนมีความสงบเมื่อ,อ,อาขางนอกกับประกาศข้างในถูประกาศทางกายตัวกับประกาศทางใจก็ประกาศทั้งเ,เรื่องอันนี้จังทุกของอาตาฟั่นเป็นเที่ยวกันไปเหมือนกับเรื่อมันเอง น,นจ้างเป็นหนึ่งทุกครั้งเป็นหนึ่งอนัตตาเป็นหนึ่งมันต้องคิดไปแล้วนี่สายของคนชอบคิดโลกทั่วๆไปนิดสายสามัญชนเรนาต้องคาดต้องคิดต้องวาดภาพไปเรื่อยๆเชือกทั้งเส้นมันมั้นอยู่ด้วยกันขีดเดียวออกมาแยกหมดแทนที่จะเชือกไปช้าให้เกิดผลเกิดประโยชน์ก็ามาแยกออกจากการเดียวนั่นเกินนี้เลยเสียแทนที่จะได้รับประโยชน์เท่าทุขข่คนเชือกนั้นเลยเสียไป มันกลางทุกขังตาท่านแยกอาการของธรรมทั้งหลายจนอ,ออกมาให้เรารู้แต่เราก็ไปจับแยกเอาเชจนหมดจนเป็นคนละชิ้นละอันไปนี่ก็ผิดมันกางทุกขงังตามันรวมอยู่ในนั่นเหมือนกับเชือกทั้งสามเสียวรวมฟันเข้าไปในเชือกเส้นเดียวกันจับเชือกเส้นหนึ่งขึ้นมาก็แสดงว่าจับทั้งสามเสียวที่มันฟันติดกันไว้ หนคือตามหลักธรรมชาติเป็นอย่างนี้ทุกขังมันแปลหนึ่งทข้ามาทนไม่ได้ก็ไปแยกแยะสับแสงนั้นออกยุ่งไปหมดแล้ว,วทนไม่ได้ทุกอันนี้จังแต่ว่าไม่เที่ยงทุกขังทนไม่ได้นะตามแต่ตัวตนของเราอันนี้แหละอันอันนี้จัง ที่มันแปลสภาพอยู่ตลอดเวลาเลยอันทุกขังก็คือมันกระทบกระเทือนกับจิตใจของเราอยู่เสมอนเนี่ยอันเหล่านี้แหละอันไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะถือนะมันก็อยู่ด้วยกันนั้นมาอ,อย่ที่รู้ท้อทันมันเสียถ้าเราจะจะ,จะสบายเราต้องใชยย้สิทีิหนักหน่วงทวงจิตใจอยู่กับาราอันก่อน,น ลูกมันก็มีรต่รากสีสมบูรณ์ว่าอาการใดทั้งหมดในบรรดารูปที่มีในร่างกายของเราและนอกไปจากนี้เวทนาตัญญาตังขารยิญแต่ละอย่างมันก็ทํานองเดียวกันั้งทุกขังอนัตตาเนี่ยมันกินใจติดปากมันพูดแต่ความจริงมันไม่ไม่เจอ มันจึงไม่เห็นความสุขม่วงไม่เจอมันก็ไม่ถอนเที่ยนน้าที่เกลดแทงิตใจได้จากปาถังมันไม่ถอนมันก็ทุกข์อยู่นั่นควางบนท้างไร่เข้าใจทลายมันก็ทุกข์นิพพานังปรามังสุขขังนิพพานังปรามังสุขขังท่องได้ทั้งวันมันก็เป็นทุกข์ทั้งวันไม้แต่ปรามังสุขขังเนื้อถ้ามันท่องได้ด้วยความจังมันไม่ใช่รู้ด้วยความจิงรู้จังทุกขังตาด้วยความจิ้ ม่ต้องคล้องไม่ต้องบอกพิเรศเพราะพิเรศก็คือความหลงตัวเองเมื่อรู้แล้วมันก็รู้มันก็เข้าใจมันปล่อยให้มันเองหมดปล่อยความปล่อยภาระนั่นแล้วมันก็เบาแล้วหมดสิ้นไปในเรื่องของทุกข์เพราะความหนักซึ่งเกิดขึ้นจากการยึดถือที่ท่านเรียกว่าอุปาทานนี่เรามีเท่านั้นรู้เลทัางัาญาทั้งขาหมี่นอย่าง ท่านเรียกว่าขันห้ากองห้าหมวดห้ามือกองทุกข์นะมืนกองเรตั้งแต่พื้นท่าขึ้นมาถึงกิตจ์กองทุกข์ขนาดนี้เนี่ยหนมากไม่น้อยแต่มันหนักกว่าภูเขา,าพราภูเขาทั้งลูกเราไม่เคยได้แบกบเราจะทราบได้ไงว่ามันหนักแต่ภาขสนาของเรานี่เราแบกบตลอดเวลามนันพอทราบได้ธรรมดามันก็หนักอยู่แล้ว แล้วหนักด้วยความทุกข์ความทรมานต่างๆเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็ยิ่งหนักไปเรืร่อยๆันรามันหนักกว่าภูเขาทาหลักในการพิจารณากองทุกข์นันนเป็นหินรับปัญญามีความเป็นระฆัะแล้วคมขึ้นมาจากการพิจารณาแบบนี้ท่านเรียกว่าปัญญาเมาใใื่อจิตไล่เยียมไปตามอาการต่างๆนะมันก็เห็นทั้ง ิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นความจริงเห็นทั้งโทษทั้งตัวที่ไปยึดถือด้วยความลุง่งหลงแล้วน้องกระปล่อยเข้า,ขามาสู่ความจริงเช่นเดียวกันนี่ทขาเรียก่าไล่ปลอมเหมือนกับเขายึดลาเวลาน้ำมากๆกากจะมีสักกี่ตัวอยู่ในนั้นก็ไม่เห็นยืดน้ำออกยืดน้ำออกน้ำมันลดลงไปตามมันก่อ รวมตัวเข้ามารวมตัวเข้ามายมึดน้ำที่จนหมดไม่มีอะไรเหลือที่ตาจะได้คุ้มส่อง<ม>เป็นเลไน้ใบหญ้าที่อยู่ในนั้นซึ่งจะเป็นที่อาศัยของตาหรือคุ้มส่อนของตาเขาเกี็ดกวาดคน้นดูให้หมด้งเอียดถี่ถ้วนตาไม่เป็นเงินมากน้อยมันกระรวมตัวอยู่ในนั้นหมดพอนน้าที่คุ้มส่อนมันไม่มีถูยืดออกหมดนั่นปัญญาควาไปอย่างนั้น กวาดไปตามรูปกรรมเมตนาตามาสัญญาทั้งานอั้งปงซึ่งเป็นที่ซึ่ง่อนของกิเลสต่างๆปัญญาเราขวาดไปด้วยอนิจจังทุกขังอาศตาเยเป็นเชือขวาดกวาดไปเ,เนื่ยจนรวมตัวลงไปมันก็เห็นตัวลาอย่างชัดเจนขึ้นไปรวมในจิตเดียวนั่นแหละคือในจิตมีกลามันรวมี่เลสกิเลสมันรวม ขบันิอันเดียวประกอนม้นไปซุ่มซ่อนทางตาทางหูทางจมูกทางยื่นทางกายทางใจทางชาตุทางขันเนี่ะภายนอกภายในนก็จะซุ่มซ่อนหมดป่าของมันเป็นที่ซุ่มซ่อนของที่เหล็มันมีเต็มทัโลกทัเต็มแล้วมันสามารถที่จะทราบได้ว่าที่เหล็คืออะไรแต่เป็นไปแตกคนอยู่ทุกหย่อมยากเพราะเพราะที่เหล็กเนื่องจากมันซุ่มซ่อนอยู่ทุกแห่งทุกแห่นเงี่ยทุกเกาะกลารได้มันก่ออยู่เรื่อย เราเห็นผู้ก่อ,อก,ก,อกนันได้ภายนอกผู้ก่อกันได้ทช่มันแสดงตัวอยู่ภายในตัวของเราอย่งเราไม่เห็นคว้มกลี่ต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องกวาดพิจนารณาเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วมันก็รวมตัวเ,เข้ามาไล่ผู้ก,อก่อกันได้เข้ามาเข้ามาจนมาทาั่งเข้าถึงติดป,ประตูนะให้มันออกปัญญาปรมาณูฟาดเข้าไป รือมีเคียร์เอา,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 รรา,าลงไปที่มหาสติมหาปัญญากว่าลงไปที่จิตมันแหลกไปด้วยกันนั่นถ้าจิตจะเป็นแบบกที่เละมันก็แหลกไปด้วยกันถ้าจิตไม่ใช่ที่เละมันก็ไม่แหลกมันก็ไม่ชิหายทิหายจะเรื่องของที่เลสเท้งนั้นเองไม่มีอะไรอย่างรี้ปัญญาไปมันมหาสติมหาปัญญานั่นหละเป็นปัญญาที่ทันสมัยที่สุดเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด เครื่องสังฐานที่เหมาะสมที่สุดธรามราเนณิติน,นิรชาที่เรีวมตัวภายในจิตนั้นแต่อาจารยไปหเหมือนกันนั่นแหละทำมาสมบัติหรือนิพานสมบัติจะเรียกว่านิพานสมบัติก็ได้ธรรมาสมบัติก็ได้จะเรียกอะไรก็ไม่ขัดไม่แย้งกับใครไม่เรียกในหลักธรรมาอีก เฮ้ยู่เห็นดิกระจัดกระจแล้วไม่มีปัญหาหมดปัญหานี่คือที่พึ่งอย่างอื่นไม่มีที่พึ่งใดจะเสม,เมือนเหมือนที่พึ่งถ้าถึงที่พึ่งอันนี้แล้วจะเป็นที่พึ่งขัง้นอื่นผู้ใดถึงที่ทึ่นี้แล้วเป็นผู้ที่แม่จัดนอนใจได้ส,บ,สบายใจนมนมีภ้าติดสัดดูนีอตัดกานิตรใทดทั้งหมดที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง กควมไม่ทำลายได้การแสวงหาที่ขึ้นหรือให้มีที่ขึ้นดังพระพุทธเจ้าทรงสอนนั้นนั้นทีระยกขึ้นในเบื้องต้นเป็นาอาสิทธิเป็นบทบาทแห่งการพยธรามพอมาถึงจุดสำคัญที่ขึ้นอย่างอื่นนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงมั่นคงถึงที่ขึ้นขั้นเอ่นี้แล้วจึงไม่เป็นศาสนาสอนโลก สาวกทั้งหลายเมื่อได้สนับคำจากพระพุทธเจ้าแล้วก็ต่างองต่างเสาะแสหาที่บำเพ็ญเพื่อทาในธาตุอันนี้อู่ไม่ใช่ถามที่ต่างๆจะโอดอยากมากแค้นมากแค้นประการใดก็ต้องสาพยายามดุดบุญเพเห็นจะอัจแก่ทำเห็นจะทำทพ้งทุกเห็นจะทำดวงพระสุกึงกระทั่งเมตตาตกขึ้นมาเป็นที่พึ่งอยาดต่างๆกันไป กลายเป็นพุทธังสนังกฐามธรรมังสละนังกฐามทั้งคังสนังกฐามของพวกเราเท่าไหร่ยงรวมแล้วเป็นธรรมทั้งแข็งก็เป็นธรรมอันเดียวกทั้งพุทธทั้ทงธรรมทั้งสองท่านกล่าวไว้ว่าพุโทโธธโมทั้งโคจาริตนาทั้งธรรมปิวัติโตอัญญามัญญานิโยอนย,อยนาวะเอติพุทธตัมสนัตตโต ทำแเมื่อกล่าวโดยทางวัตถุหรือกล่าวโดยแยกเป็นสมมติแต่แล้วพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นแต่และอย่างไม่อย่างเป็นแต่และประเภทประเภทเมื่อกล่าวโดยหลักธรรมชาติแล้วพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็มีอันเดียวเท่านั้นไม่อาจแยกกันได้ดีรรโจโีตำเป็โตัว อะไรนั้นเมื่อเข้าถึงนี้แล้วก็เป็นธรรมแท่งดีว่าพุทธก็แล้วธรรมว่าธรรมก็แล้วสมว่าสมก็แล้วธรรมว่าธรรมก็แล้วพุทธมีเป็นเรื่องของยุทธหรือความเมตตุหรือเป็นธรรมแท้ๆเป็นอย่างนี้เมื่ออยู่ในสมมุติก็ต้องแยกกันพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์พระธรรมอือพระสมันตร์สงานแตกต่างเรื่องเพราะสมมติมีอยู่พระโลกเวรสันธ์น พูดคลองสมมุติอยู่จะพูดแต่เรื่องสมมติไม่เอาสมมติเขาไปพูดก็ไม่ได้เรื่องเลยละต้องแยกสมมุติออกไปเป็นประเทศประเทศเพื่อจะไท้ประเทปฏิบัติเงินจิตเงินจิตเป็นธรรมทั้งแทนเป็นธรรมทั้งรวมแล้วเราจะพิจารณาอะไรอีกจะสอบเสยหาอะไรอีกมันปัญหามันหมดลงโดยสิ้นเชิง อูก็อยู่ไปท้องไปเรื่องขาดเรื่องขันเรื่องโลกของฐานฐานดูละเอียดถี่ถ้ว่นแล้วจนถึงกับต่อวางมาโดยสิ่สมันถึงเป็นมหาวิลัยก็ง่งนั้นมีแต่สุขโวีเวฟเอรเป็นความสุขอยู่ด้วยความสงัาจากที่หลุดอาสวะทั้งหลายซึ่งเป็นความสุขอันยอดเยี่ยมไม่มีความสุขอื่นใดตรงนี้น การหลักคาทั้งสางไว้ว่านักจิตสันติตตารงสุงงขขังทุกอื่นยิงย่งกี่ความสงบอันน่าภาคไม่ไม่มีนะรวมอยู่ในจิตนี้จิตเดียวนี่แหละเป็นจิตที่นี่เป็นจิตเอกนีอยู่กับทุกคนผู้จะทรงธรรมชาตินี้ผู้จะเป็นธรมนรมชาตินี้ธรรมชาติที่วือเอกนี้แต่เวลานี้ของเรายังใช่เอก มัีอะไรแทรกซึมเต็มไปหมดจนกระทั่งธรรมชาติอันเียนั้นก็มันมีคุณค่าในความรู้สึกของตัวเองถึงอถ้ากำหนดคนว่าอำนาจมาสนานน้อยไม่มีสติไม่มีปัญญาเป็นคนอาภัพอ่านบ้าบ้าประทาลอันนั้นธรรมชาตินั้นก็มีอยู่อย่างนั้นแหละสิ่งที่ติดบังการว่าอันนี้เพื่อความอ่อนแอเพื่อความข้อถอยต่าเดีซึ่งก็เป็นนัดุบายของพิเรกประเภทหนึ่ง อันหนึง่งเหมือนกันนั้นเมื่อเพื่อการแก้ความรู้สึกหรือความคิดเห็นอย่างนี้ก็ต้องแก้ด้วยการต่างสมด้วยการพลิกตัวขึ้นมาน้อยก็ต้องทําให้มากอาภัพก,ก็ต้องทําให้สมบูรณ์ปัญญาน้อยก็ต้องทําให้มากขึ้นได้เพราะทำท่านสอนไว้เพื่อความไม่อาภัพเท่านั้น ทำไมเราพูดตรงอัดตรงทำจึงจะไปส่งเสริมความอา,าพอาธอับเสาแลเนี้ยทาตนให้อ่อนแอล,ลงไปทุกวันทุกวันซึ่งเป็นการได้เปลียดของจิ่เดืดมากมายกลายกองไม่สมควรแต่เราที่เป็นชาวพุทธตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนอย่างองอัจกล้าหาญเลยเราควรคิดอย่างนี่ว่าคิดถูกแก้ไขถูกเนี้ยจะไม่ถึงมุทิติพานในขณะนีชาตินี้ก็ตาม การํำเป็นของเราหรือความรู้ความเห็นของเราก็เป็นความผิดต้องดีงามผลที่จะถึงได้รับก็ไม่อับพับไม่อับเฉาท่านขอให้ทุกท่านนำวิธีนิารนาเพื่อแก้ไขตนเองอย่าลืมว่าพิเลียสที่เป็นตัวแทรกแปงเป็นตัวแทรกถึงเป็นตัวก่อควรความดู้ของเราอยู่เสมอคนแล้วกันเมื่อคิดในเนี่ยใดแล้วให้มีปัญญาสอบแทรกไปเรื่อยใจเห็นเงื่อนแก่เงื่อนไขกันไปเดิมแหละเราจะมาเชื่อมต่เป็นมุม แต่ที่เหลือดังที่เคยเป็นต่อมาแล้วผมขอที่สิทธิเพียงเท่านี้